อยู่3ตัวผมไม่ได้มาดู2วันครับ ไม่รู้ว่าของตัวไหน ครับผมพี่น้องวันนี้ก็จะพามาใส่ลอบ ครับผมนี่ก็คือลอบของเรา เดี๋ยวพากันมาใส่ลอบวันนี้ดักลอบปลาช่อนพี่น้อง แบบใช้ไม้ครับผม กั้นเป็นฝาเผือกไว้พี่น้องบังคับช่องทางเข้าครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงงั้นกันครับผม หมายในการดักลอบของเราวันนี้พี่น้องฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำใหญ่ครับผมฝั่งนี้ก็เป็นช่องทางบังคับขึ้นมาครับ มาเป็นคลองน้ำขึ้นน้ำลงครับผมเดี๋ยวก็จะพามาใส่ลอบกันพี่น้องเดี๋ยวจะมาทำที่ วางลอบแบบ เอาไม้ทำเป็น ฝาเผือกครับผม ลอบเราเล็กแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาไม้มากั้นครับผมพี่น้องเนาะเทคนิคง่ายๆครับผมลองไปปรับใช้ดูครับ หลังจากที่เราได้ที่หมายพี่น้องให้เราทำการขุดเป็นคลองครับผม เป็นร่อง เพื่อวางลอบไว้นะครับ ให้พอดีกับตัวลอบ แล้วก็ทำปากทางปลาเข้ามาด้วย โอเคพี่น้องผมก็ได้แล้ว ต่อไปให้นำไม้ที่เราเตรียมมาครับ ง่ายๆนะพี่น้องปักไปเลย ดันไว้ ห่างๆหน่อยก็ได้ครับ ก็ไปเลือกเอานะครับว่าจะเอาประมาณไหนพี่น้อง อันนี้ไม่มีเทคนิคตายตัวครับ เป็นการสันนิษฐานครับว่าจะมีปลาขึ้นมาช่องนี้ เราก็ลองทำดู ครับผมตรงนี้เราก็ทำเสร็จแล้วพี่น้องก็จะเห็นว่าเราจะ ปิดไว้ เอาไม้สักๆไว้ประมาณนี้ครับผมห่างบ้างถี่บ้างเดี๋ยวตรงไหนมันห่างเราก็ไม้มาเสริมอีกครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นลอบของเราเห็นไหม หน้ารอบก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ให้อยู่แบบนี้ครับผมตรงนี้เราจะขุด เพื่อวางลอบเดี๋ยวแต่งอีกนิดหน่อยก็ได้ครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวก็เอาไม้ ยึดลอบเราไว้ครับผมพี่น้องให้น้ำท่วมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปลาเขาก็จะขึ้นมาจากข้างบนครับผม ครับตอนนี้พี่น้องของเราก็เสร็จแล้วครับผมข้างหน้า ข้างหน้าก็มีเป็นคลองเข้ามาเหมือนกันนะผมขุดเพื่อประมาณวางรอบแล้วเราก็ใช้หญ้าปกหน่อยๆหรือไม่ปกก็ได้ครับ ข้างหน้าก็จะมีฝาเผือกกั้นไว้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวปลาเขาก็จะขึ้นมา นู่นครับขึ้นมากลางคืนเขาจะขึ้นมาหาน้ำตื้นๆอย่างนี้ครับเขาจะชอบครับพวกปลาช่อนปลาดุกครับผม นี่ครับผมเป็นคลองนี้เราก็บังคับเอาได้ครับ หาที่เหมาะๆตรงนี้ก็เป็นกอหญ้าดันไว้อยู่แล้วครับถือว่าเป็นภูมิประเทศที่ดีเลยครับผมหญ้าดันไว้ตัวนี้ก็มีช่องรอบเราเล็กแล้วก็ ไม้กั้นทำเป็นเผือกกั้นไว้ครับผมปลาก็จะมาจาก แม่น้ำ ฝั่งนู้นก็จะขึ้นมาตอนกลางคืนน้ำจะตื้นครับปลาเขาจะหากินน้ำตื้นตอนกลางคืนครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีดักลอบง่ายๆครับผมพี่น้องก็ลองนำไปประยุกต์ดูครับผมเผื่อได้ผลยังไงงั้นก็มาสรุปผลงานให้บ่าวเบลรับทราบนำเด้อครับผมสวัสดีครับ